เช็คเลย หากคุณมี สี่ ภาวะนี้อาจเสี่ยงไขมันพอกตับแทรกซ้อน สี่ ภาวะเหล่านี้ได้แก่อ้วน เบาหวาน ความดัน ไขมันในเส้นเลือด เสี่ยงแทรกซ้อนเป็นไขมันพอกตับ ภาวะอ้วนก็คือภาวะที่ร่างกายมีการสะสมของไขมันมากเกินกว่าที่ร่างกายจะเผาผลาญได้หมด จึงสะสมพลังงานที่เหลือเอาไว้ในรูปแบบของไขมันตามอวัยวะต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุของไขมันพอกตับ ในส่วนที่สองจะคือภาวะเบาหวาน คือภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากการขาดฮอร์โมนอินซูลิน จะส่งผลให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลในเลือดผิดปกติ จนเกิดน้ำตาลสะสมในเลือดปริมาณมาก ส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ รวมถึงไขมันพอกตับ ภาวะถัดมาคือความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงผิดปกติทำให้เกิดภาวะที่เกี่ยวข้องกับการเผาผลาญพลังงาน เมื่อการเผาผลาญพลังงานผิดปกติ จะก่อให้เกิดไขมันพอกตับได้ แล้วก็ภาวะสุดท้ายก็คือไขมันในเลือดสูง คือภาวะที่ร่างกายมีไขมันในเลือดมากกว่าปกติ ไขมันที่สูงนั้นอาจจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมากมาย และไขมันพอกตับเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นไขมันพอกตับแล้วอันตรายมากๆ อาจทำให้ร่างกายแย่ลงถึงขั้นเป็นมะเร็งตับได้โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าภาวะของตับอะค่ะ ไม่มีสัญญาณเตือนนะคะ จะมีสัญญาณแฝงเป็นอาการเช่นท้องอืดแน่นท้องจุกแน่นร้าวบริเวณชายโครงขวานอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พออ่อนเพลียสำหรับผู้ที่เสี่ยงไขมันพอกตับอยากให้ดูแลในเรื่องของการควบคุมปริมาณอาหาร ลดของหวานของมันของทอด งดดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็งดสูบบุหรี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลือกทานอาหารและสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะอย่างเช่น Livplus เองเนี่ยที่มีส่วนผสมของเห็ดหลินจือเห็ดชิตาเกะเหล่านี้เนี่ยจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและช่วยลดความเสี่ยงของตับแข็งมะเร็งตับได้อาร์ติโชกแดนดิไลออนเนี่ยก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการทำงานของตับการสร้างน้ำดี ส่วนขมิ้นก็จะช่วยดีท็อกซ์ตับรวมถึงท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณมีภาวะเบาหวานความดันไขมันในเลือด หรือเริ่มมีอาการอย่างที่กล่าวมาเนี่ยควรรีบใส่ใจตัวเองก่อนสายเกินแก้นะคะ